สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ อยู่หลังสวนพี่น้อง แรกๆ ก็แดดร่มลมตกนะคะ ก็ออกมาห่อฝรั่งค่ะพี่น้อง ตอนแรกก็นั่นค่ะ ทางอินทผลัมช่อนั้นนะคะ ไปแกะเบิ่งพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ได้จั่นเดียว ได้อินทผลัมนะคะ จั่นเดียว ปรากฏว่าไปแกะ มีหนูเข้าไปกินค่ะทุกคน โอ้ย จั่นเดียว หนูยังเข้าไปกินอีก เหลือกระติ๊ดเดียว สิพออัน 50 หมากบ่ที่เหลืออยู่นั่น โอ้ย เวรซ้ำกรรมซัดอีหลีพี่น้อง มีจั่นเดียวค่ะ สามต้น ได้จั่นเดียว ปีที่แล้วสามต้นนี้ได้ทั้งหมด ต้นแรกหกจั่น ต้นนี้ห้า ต้นกลางสาม แปด หก แปดกับหก เป็น 14 จั่นนะคะ นี่ละอยู่หลังสวนค่ะทุกคน อยู่หลังสวน ได้มานั่งอยู่ในฮ่มอัน นี่แหละค่ะ กระท่อมน้อยฮ้างๆ ดู ผุพังหมดแล้วนะคะ แต่ก็พอได้พักเหนื่อย สายนะ ออกมาสายๆ นะ แล้วก็ห่อ พูดผิดค่ะ ออกมาห่อมะม่วง กับมีมะม่วงแรดนะคะ มะม่วงเขียวเสวยนะคะ แล้วก็ห่อมะม่วงงาช้างแดง แต่ต้นมะม่วงอยู่ไกลหน่อย มะม่วงแก้วขมิ้นมองไม่เห็น เห็นไหมคะทุกคน แก้วขมิ้นดกมากก็เลยไม่ห่อ <laughs> ดกมากค่ะทุกคนดู กิ่งจนโก่งโค้งมา แม่ใหญ่ใหม่เอาปอกล้วยนี่แหละค่ะ ไปมัดไว้นะคะ นั่นค่ะ ดกหลาย นั่งพักเหนื่อยค่ะ ลมพัดเย็นๆ บ่ไหว บ่ไหว สู้แดดบ่ได้ เดี๋ยวอีเป็นลมแดด ท้องฟ้า มันก็ครึ้มๆ อยู่นะ ถ้าตกก็จะเป็นลูกเห็บแหละเนาะ เป็นลูกเห็บตก ฝนตก ฝนฟ้าพายุลมร้อนแหม พายุลมร้อนแหม ด้านหลังนี่จะเป็นป่าอ้อยค่ะทุกคน นี่เป็นป่าอ้อยนะคะ ฝั่งติดป่าอ้อยไปก็จะเป็นห้วยค่ะ ติดป่าอ้อยค่ะ เป็นห้วยนะคะ แดดร่ม อันเนี้ย ตอนแรกแดดร่มลมตกแบบนี้เลยค่ะทุกคน ย้อนจั่งซี้ล่ะ แม่ใหญ่ใหม่ก็เลยลงมานี่ หิ้วกะต่าน้อย ตะกร้าน้อยก็จะมีพวกถุงนะคะนี่ ถุงกระดาษทิชชู่ มีดน้อยนะคะ แล้วก็ถุงห่อ เอาถุงห่อเราเอามาห่อไอ้มะม่วงนะคะ หิ้วกะต่าน้อยมาเราก็เลยมาห่อ ปรากฏว่าแดดซะแล้วบัดนี้ แดดร่มแล้ว ร่มแล้ว ทุกคน ไป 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 แดดร่มแล้ว เราเดินได้ เราเดินได้ กลับกัน กลับไปฝั่งโน้นกันเถอะนะคะ ข่อยย้อนไปทางพี้ดอก ข่อยบ่ไปทางฟั่น ทางโน้นดอก เอ้า พอออกมาปุ๊บแดดมาแล้วทุกคน เอา ย่างเร็วๆ เอา เสื้อแขนยาวข่อยก็บ่ได้ใส่ นี่ค่ะ ดูมะม่วง งามบ่พี่น้อง แก้วขมิ้นนะ ดกหลายนี่ มัดไว้นี่ เต็มเลย เต็มต้นเลย นี่กิ่งกองเลย กิ่งโก่งเลย นี่ค่ะ อันนั้น อันงาช้างแดงค่ะพี่น้อง ได้สามหน่วยนั่นล่ะ ลมมันพัดร่วงหมดนะคะ โอ้ย เข้าฮ่มก่อน นี่ล่ะ อันนี้มะม่วงแรดนะคะ กล้วยใกล้แล้ว ใกล้อีได้แล้วกล้วย ล้มละ ตึงแล้วเนี่ย อันนี้เป็นแรดนะคะ อันนี้ก็อีกเครือหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่รู้มะม่วงอะไรค่ะ กำลังออกลูกเล็กๆ ออกจั่น ออกช่อเล็กๆ ค่ะ ต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นมะม่วงอะไร ไม่มีสักลูกเลยนะคะ แต่ต้นนี้เป็นเขียวเสวยค่ะ ทุกคน อันนี้เขียวเสวย นี่ก็ไม่มีลูกนะคะ ต้องรอให้เห็นลูกก่อน อันนี้ก็น่าจะเป็น ไม่มีสักลูกเหมือนกัน แต่ทรงเหมือนแก้วขมิ้นเลย อันนี้เป็นต้นลูกหว้าค่ะทุกคน เอาไว้เป็นร่ม ลูกหว้ามันชอบน้ำ แม่ใหญ่ใหม่เอาต้นอะไรนะมาปลูกอีก พร้อมกับลูกหว้า เขาเรียกต้นอะไรนะ โอ้ย แดดพี่น้อง แล่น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  แดดฮ้อน แดดฮ้อน อากาศร้อนอบอ้าว อันนี้หงส์ไข่เธอค่ะ จะเป็นสีม่วงๆ ค่ะเนี่ย ไปไป แล่นแล่น อึบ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  อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามะม่วงอะไรค่ะ ลูกใหญ่ๆ แล้วก็แก้วขมิ้นดกจังเลยนี่ นี่ ดกมากนะคะ แก้วขมิ้นสองต้นเรียงกันดก นี่ ดกมากๆ นะคะ ไป อันนี้เหลือสองลูก มะม่วงแรดมัน เข้าฮ่มพี่น้อง เข้าฮ่ม โอ้ยโอ้ย รอดแล้ว มาฮ่มไผ่แล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นบ้านน้อย ขึ้นบ้านน้อย ขึ้นพักค่ะ รอดแล้ว <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โอ้ ผมข่อย โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ 17 กรกฎาคมอย่าลืมคายอ้อนะคะ หนังของบอสโจ ยมนินทร์นะคะ อำนวยการสร้าง 17 กรกฎาคม หนังดีหนังหมอลำเรื่องแรกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ